มี
ข้างหน้า
ยิงมัน
Reload reload
One Bushmaster destroyed.
เฮ้ยรถ
เครื่องบินมาอีกแล้ว
รถมารถ
ไหน
รถเอ็มแลบรถ
SPG มีไว้ทำไม
Reload
มันเป็นระเบิดหัวยิงมาเลย
แตกแตกแตก
เรียบร้อย
มาได้
ไม่แตก
โดนโดนโดน
ลืมวาง
ไฟไหม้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 
ไฟไหม้ดักเลยดักรอบ
เรามาดูหนังสดย่างดีกว่า
มันดาวไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
ไอปอนแกแตก
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้
ไฟมันไหม้ไฟมันไหม้
รอดูผลงานใช่ไหม
มีคนออกมาจากรถมีคนออกจากรถจากทางขวา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เย้
ผมว่า เอาโลจิไปได้จะดี
ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปกู้โลจิ11
Reload
รอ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 
คุณปอนเดี๋ยวผมจะไปกู้โลจิ11นะ
ยิงให้ระเบิดไหมหรือว่าให้มันพังตรงนี้
ยิงเลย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 
ทางขวาของ
รถถัง
ยัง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 
ไป
โอเค
คือแบบแม่งรถถังอะไรเยอะอะคือลงได้แต่ก็สุ่มอะก็โดนยิงหรือไม่โดน
Tiger แตก Tiger แตก
เอ็งมาอยู่ข้างผม
ไปต่อไปต่อไปต่อ
มาขับตามถนนขึ้นไป
มันขับตาม
สามแยก
สามแยกไหนวะมีแต่สามแยก
ไอ785ไอ785ตรงนั้น
แล้วขวาเนี่ย
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
พอมาบุ้มแต่ เที่ยมันกลับมา
ทางไหนอะอยากรู้อยากรู้
โดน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 
ถอยหลังก่อนถอยหลัง
ไฟไหม้แบลลี่ไฟไหม้แบลลี่ไฟไหม้ รถแบลลี่ไฟไหม้
คนที่ไม่ได้ทำอะไร คนที่นอกจาก AT ไปสร้างแฮปทุกคนเลย
ได้รับทราบ
รอรถถังมันต้องหาที่แอบ เฮ้ยมันมีเหมือนรถ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แบลลี่แตกแบลลี่แตก
ผมไม่ได้ cover นะ
เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล cover หน่อยคุณรถ
หาตำแหน่งไม่เจอ
รถ ขบวนหอนเลย
เอ็มแลบศัตรูแตก วิ่ง reload น่าจะทำได้นะเกมนี้ โอ้มันวิ่งไปไกลเลยอะตรง
ไอ้เหี้ยแม่งแบดลี่แม่งหนี BTR คืออะไรวะ
คอเจอกูละ
Observe mark observe mark
โดนโดนโดน
โอเคทราบทราบ
โดน track
วิ่งกลับไป เดี๋ยว track หรือเปล่ามัน track หรือเปล่า
อุ้ยเพื่อนเรายิงโดนอีกนัด
ยิงเข้าหัว
โอ้
ผมยิงแบลลี่ไปแตกปะเนี่ย
โดนโดนโดนแตกแตก
แตกไหม
สวยเลย
แตกแตก
สวย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กี่นัดนะสามนัดน้องคุณไม้
สาม light anti-tank ลูกหนึ่งด้วยรวมของคุณโอ๊ตอะ
รถที่ตอนนี้เคลื่อนที่ออกจากพื้นที่แล้ว
โดนโดนโดนระเบิดระเบิด อุ้ยโดน เอารถ BTR 60
ข้าศึกเตรียม เซาอีทครับ ตัวมาร์ค
พบรถ BTR ตรงผม
แล้ว
ไม่มีใครเล่นยานเกราะเล่น
โอ้อาจจะยิงยากโคตรไกลในทางเนี้ย
ผมยึดไม่ลงว่ะยึดธงไม่ลง We are unable to capture the group. We need some backup here.
โดน BTR แตก BTR แตก มีข่าวดีรถ BTR เราแตกแต่ว่าผมไปช่วยรถอะไรวะรถ LAV ไม่ทันอะระเบิดก่อน โคตรเหี้ยเลย
คุณได้ผม cover ตรงนี้
No, fast fast fast. Pick it, man. Oh, okay, okay. We're gonna be fast days and enemy infantry to our west side. More, more, more. It's not destroyed yet.
BTR แตก BTR แตก Nice.
Good shot, good shot. Front armor moving closer.
เฮ้ย BTR พังอีกคัน BTR พังอีกคันเยอะ
ดันไม่เข้านี่แหละ
M Lab M Lab M Lab พัง M Lab พัง
วิธีจะยิงนักบินอ่ะยิงจากข้างหลัง
ยิงไม่ได้มั้ง
มันกำลังบิน เฮ้ยโดนไปพังหางสวยสวย
เฮ้ยฮอล่วงฮอล่วงเย้
กูทิศกูทิศ
ไม่พัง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 หอไม่ระเบิดแต่คนลง
ได้เดี๋ยวผมจัดการต่อให้ ถ้าทำได้นะ
นึกถึงตาแอดยิงเกอร์ตอนที่โดนกระสุน AKM ยิงเจาะ หน้าต่างลิตเติ้ลเบิร์ดเลยว่ะ
แม่งเลย
โดนฮอพัง
ทิศ
โอเคระเบิด
เลียม
ผมเห็นคนออกมาคนหนึ่งอ่ะไม่แน่มันไม่แน่ใจนะว่ารอดหรือเปล่า
เยอะเยอะ
Unmanned vehicle on the road with the C4 charge on it.
Six, I need you to go up there.
Hit hit yes I destroy enemy vehicle.
Construction 600ที่เหลือกระสุน
รับทราบเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
รอบนี้ผมไม่กล้ายิงแล้วอ่ะกลัว
เดี๋ยวแล้วที่
กลัว supply หมดแล้ว
ที่ซ่อมรถถังเราไม่ทำเหรอฮะ
ระวัง Black Bar
ผมว่าเราไปบิวอีกครับตรงนี้ป่ะ
เฮ้ยผมต้องการ supply ด่วนเลย
ผมกำลังขับไปครับผมกำลังขับไป
คือ FOB เราโดนรถถัง2คันถล่มอ่ะ ตอนนี้โทรเฮ้ยรถถังไฟไหม้คันหนึ่ง
รถถังให้ผมเลยสิ
mark แล้วรถถังไฟไหม้คันหนึ่งทาง330อีกคันหนึ่งยังยิงถล่มอยู่ รถถังแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
รับทราบ
สวย
อีกคันหนึ่งกำลังถอยหนี
ผมเจอ logi ศัตรู
AT ยิงได้ไหม AT สั้นเลย
ต้องยิงด้านไหนดีวะเนี่ยหน้าหรือหลัง
เอาเครื่องเอาเครื่องเอาเครื่องข้างหน้ามันจะเป็นเครื่อง
รถอะไร
แต่เป็นรถ light vehicle ติดเกราะ
อีกคนสร้างกระสุนจะไปสร้าง
ไม่ได้อะไรมันไปอ่ะ
ยิงข้างหน้าเครื่องมัน ยิงข้างหน้าเครื่องมัน
โดนเครื่องยนต์โดนเครื่องยนต์
เยี่ยม
ไฟไหม้ไฟไหม้
อีกดอกหนึ่งร่วงเลย
ไฟไหม้ไหม
ควันขึ้น
ไฟไหม้
โอเคโอเคแล้วก็ระเบิดแล้ว
เดี๋ยวมาสร้าง
พังแล้ว
เดี๋ยวผมวิ่งไปเอารถ logi แล้ว
He's right there, he's right there, right in front of us.
ครับพี่ดะ
ข้าศึกด้านหลังระวังครับคุณซิม
ครับ
MG 1กับ combat 1
เฮ้ย BTR แตก เฮ้ย I got BTR I got BTR holy shit.
สวยครับ
We got one of the enemy BTR.
AT กำลังไป Alright, A10 is A10 neutralize enemy have push in.
คุณซิมแจ้งเขารอ smoke ยิงไปแล้ว6ลูกตำแหน่งนั้น
ครับ
ไอ้ผมยิง BTR แตกคันหนึ่งรถ M-Lab อยู่ด้วยใช่ไหม
รถเรือจิขึ้นที่ไปทางด้าน south east ครับ
ไม่เมื่อกี้เป็นรถ M-Lab หรือ
ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม M Lab M Lab
ยังอยู่ครับ
โดน
โดน
ไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้แล้วถอยเลย
เดี๋ยวผมไปดักตรงคนซ่อมก่อนแตกคนดาว
My squad is going back to main base to resupply in case we need another happen.
เอ้ยผมได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
โดนผมยิงโดนเยี่ยม
BMP แตก BMP แตก
ไฟไหม้ไฟไหม้